เพิ่งทราบอาการป่วยของคุณพ่อด้วยเมื่อวานว่าไปตรวจเจอเนื้อร้ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหินก้อนใหญ่ <laughs> ที่ต้องแบบต้องผ่านไปให้ได้อะค่ะหมิวเหลือเงินที่จะต้องใช้จ่ายเหลืออยู่ใช้ได้น่าจะไม่ถึง2 เดือนอะ มันก็ค่อนข้างรุมเร้ามาหลายเรื่องอะค่ะหนึ่งก็คือเรื่องแม่ด้วยตอนนี้เพิ่งทราบอาการป่วยของคุณพ่อด้วยเมื่อวานว่าไปตรวจเจอเนื้อร้าย ใช่แล้วก็ตัวเราเองก็สุขภาพก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหินก้อนใหญ่ <laughs> ที่ต้องแบบต้องผ่านไปให้ได้อะค่ะคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะแบบเจอมาตูมเดียวขนาดนี้แต่ว่าถามว่า มันก็ต้องฮึบอะค่ะมันต้องไปต่ออะเพราะว่าสมมุติวันนี้ถ้าหมิวล้มคนนึง มันจะไม่มีใครดูที่บ้านแล้วยังในโชคร้ายยังมีโชคดีคือหมิวอะมีพี่โยหมิวมีผู้จัดการที่เขาไม่ทิ้งหนูอะเขาไม่เคยทิ้งหมิวเลยแบบตอนนู้นหลายปีก่อนหน้านั้นเนี่ยหมิวก็ไม่มีงานอยู่ช่วงนึง มันก็ช่วยกันมาณถึงทุกวันเนี้ย วันที่ พี่โยรู้เนาะว่าหมิวแบบประสงค์ไม่ได้ลงที่จะสมัครผู้แทนราษฎรต่อแล้วเนี่ยเขาก็โทรมาเลยว่า ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะกลับมาทำให้เธอมีงานในวงการให้ได้อะไรเงี้ยคือหมิวว่ามีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วด้วยแล้วก็ หมิวอะได้แจ้งเองว่าขอไม่ลงต่อเพราะว่าหมิวอะมีปัญหาทางด้านเรื่องทางเดินหายใจแล้วทีนี้พอเราเดินออกไปเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยคือแป๊บเดียวเท่านั้นอะกลับมาแล้วหมิวเข้าโรงพยาบาลกับเรื่องนี้บ่อยมากแล้วพอมีเรื่องคุณแม่เข้ามาเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องแบ่งตัวเองมาดูแลครอบครัวก่อนมาดูแลตัวเองก่อนก่อนที่จะไปดูแลประชาชนหรือดูแลคนอื่นได้ตอนนี้เราต้องเรียกพลังตัวเองกลับมาก่อนก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นการพัก แล้วก็ออกมาซ่อมแซมตัวเองพี่เชื่อไหมว่า พอเสร็จจากที่หมิวจัดการแบบเอาเงินเก็บทุกอย่างให้แม่แบบเอาไปไถ่ทองไปอะไรอย่างเงี้ยคืนมาบางส่วนอะหมิวเหลือเงินเหลืออยู่ใช้ได้น่าจะไม่ถึง2 เดือนอะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วเราต้องหาวิธีทางหรือช่องทางในการทำงานในการหารายได้ใหม่ๆแล้วเพราะฉะนั้นก็คือ ตอนนี้พร้อมรับทุกงานนะคะพร้อมรับทุกงานอำนาจตอนนั้นเนี่ยเราเป็นผู้แทนเนี่ยบอกเลยว่ามันมีอำนาจนะคะในการขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจได้แต่วันนึงเราถอดหมวกตรงนั้นออกไปเราก็ไม่เสียดายตอนนี้เราอยากได้อย่างเดียวคือเราอยากมีรายได้เข้ามาในส่วนที่มันเสียไปอ่ะหมิวทำใจได้แล้วแต่ตอนนี้หมิวต้องฮึกกลับขึ้นมาเพื่อที่จะมาหาเงินใหม่มาสร้างชีวิตใหม่